สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องแอดต้อมเหรียญสลึงนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ คลิปนี้เราจะนำเสนอในแนวทางปักหลักนะคะปักหลัก10บนกับ ปักหลักหน่วยบนวันนี้จะนำ2สูตรมา นำเสนอให้สมาชิกทุกท่านได้พิจารณากันนะคะ ปักหลัก10บน5ตัวมา1ตัวแล้วก็หน่วยบน5ตัวมา1ตัวนะคะสูตรนี้ สูตรใช้งานแล้วนะคะ เคยใช้งานแล้วไม่ใช่สูตรใหม่เนาะ แต่แอดยังไม่ได้ลงคลิปให้นะคะ ส่วนตัวใช้ไปแล้วนะคะผ่านมาแล้ว คลิปนี้ก็เลยนำมาเสนอให้สมาชิกได้ติดตาม กันนะคะ10บนค่ะ10บนสูตรนะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ6บวกหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก1คงที่นะคะ เราย้อนหลังให้4งวดนะคะไม่ต้องย้อนเยอะ สมาชิกถ้ามีเวลานะคะก็นำไปทำย้อนหลังกันดู เราคำนวณได้13590ผลรางวัลออก0 1 2 1นะคะเข้าไปที่หลัก10บนค่ะ งวดต่อมาคำนวณได้13590ผลรางวัลออก1969นะคะเข้าไปที่หลัก10บนค่ะ งวดต่อมาค่ะคำนวณได้02489ผลรางวัลออก807 0เข้าไปที่หลัก10บนค่ะ งวดต่อมานะคะคำนวณได้13590ผลรางวัลออก417 1เข้าไปที่หลัก10บนค่ะ เรามาดูการคำนวณงวดประจำวันที่16กรกฎาคมนะคะ2565 9 6 54 54บวก0เป็น54 54บวก1เป็น55ใส่5 5บวก2เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก4เป็น13ใส่3 3บวก1เป็น4หลัก10บนนะคะหลัก10บนเราคำนวณได้5 7 9 3 4ค่ะ เราจะไปดูการคำนวณหลักหน่วยบนกันต่อเลยนะคะ หลักหน่วยบนค่ะหน่วยบนนะคะสูตรนี้ ก็ ใช้งานอยู่นะคะสูตรเราจะใช้หลักแสนคูณ3บวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งบวกหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกหลักสิบเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวก8คงที่นะคะเราคำนวณได้0 2 4 5 6ผลรางวัลออก0 1 2 2เข้าไปที่หลักหน่วยบน งวดต่อมาคำนวณได้0 2 4 5 6ผลรางวัลออก1 9 6 6เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้1 3 5 6 7 5ผลรางวัลออก8 0 7 7เข้าไปที่หลัก หน่วยบนนะคะ งวดต่อมาคำนวณได้1 3 5 6 7ผลรางวัลออก4 1 7 7นะคะเข้าไปที่หลักหน่วยบนค่ะ เรามาดูการคำนวณงวดประจำวันที่16กันค่ะ16กรกฎาคม2565นะคะ93 27ค่ะ27บวก2เป็น29 29บวก2เป็น31 31บวก2เป็น33 33บวก0ก็เป็น33นะคะ33บวก8ค่ะเป็น41นะคะใส่1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก1เป็น7หลักหน่วยบนค่ะหน่วยบนนะคะเราคำนวณงวดประจำวันที่16กรกฎาคม2565ได้ตัวเดิมค่ะ1 3 5 6 7นะคะ ตัวเดิมมา3งวดแล้วนะคะ สังเกต เนาะ งวดนี้จะมาตัวไหนนะคะต่อไปแอดจะจับคู่ให้ค่ะจับ มัดสิบบนกับหน่วยบนให้นะคะ จะได้ทั้งหมด25ตัวค่ะ จับคู่2ตัวบนตรงนะคะ หลัก10บนเราคำนวณได้5 7 9 3 4หลักหน่วยบนเราคำนวณได้1 3 5 6 7เราจะนำ2สูตรนี้มาจับมัดกันเป็น2ตัวบนนะคะจะได้25ชุด25ชุดก็จะ ได้51 53 55 56 57 71 73 75 76 77 91 93 95 96 97 31 33 35 36 37 41 43 45 46 47ทั้งหมดจะได้25ชุดนะคะ ชุดนี้ยังเป็นชุดเต็มอยู่นะคะเราจะยังไม่นำสูตรใดมาตัดกันนะคะหลังจากที่เราลงสูตรไปครบหมดแล้วเนาะเราค่อยมาตัดทีหลังกันก็เก็บไว้พิจารณานะคะว่ารักชอบตัวไหนนะคะ เป็นเพียงผลการคาดคะเนเท่านั้นนะคะไม่ใครทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกตัวไหนนะคะเป็นการบวกตัวเลขวิเคราะห์ตัวเลขจากผลสถิติย้อนหลังเท่านั้นนะคะ ฝากไว้เป็นแนวทางค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะพบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ